With a thousand lies and a good disguise, hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your
สวัสดี เอ้ย เออแป๊บนึงค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในเกม Yandere Simulator นั่นเอง เออ แป๊บนึงนะคะเรื่องวันใหม่ ที่ไม่ค่อยได้อัดนะคะ เพราะว่ายุ่งกับเชียร์ลีดเดอร์นี่แหละค่ะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์สีชมพู แต่ว่าดันได้ที่สอง สีเขียวได้ที่หนึ่งนะคะ คือเขาต่อตัวกันแบบสามชั้นไง ของเราแค่ชั้นเดียวเองอุ้ยน่าอิจฉานะ ไม่เป็นไร ปีหน้านะคะเราต้องได้ที่หนึ่งที่ได้ค่ะ ไม่ได้ที่หนึ่งอยู่ไม่ได้นะคะ ใช่ไหม Yandere ใช่แล้วค่ะ ถ้าปีหน้าแกไม่ที่หนึ่งแกตายแน่ ถ้าแกไม่ที่หนึ่งแกตายแน่ ไม่พูดก็ได้สิ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ที่หนึ่งก็ได้ จะดึบลองดูสิ เห็นฝรั่งเขาทำอยู่ เอามีดคัตเตอร์นี่แหละ ให้มิกุ เดี๋ยวมิกุฝั่งนู้นแป๊บนึงอุ้ยจะไม่ได้อ่ะ เขาทำยังไงอ่ะทำไมฝรั่งเขาเก่งจัง อิจฉาจังฝรั่งงี่เง่า นะ บอกฝรั่งงี่เง่าอ่ะโอ้ยทำได้แต่ว่าเราทำไม่ได้โหเราชาวไทยนะคะ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ว่าไม่ได้เรื่องของทุกคนนะ ตอนนั้นบอกให้เพื่อนวาดแบบภาพซูริงินะคะ เขาวาดดีนะ เออเขาก็วาดดีแต่ว่าพอมาวาดเองแบบซั่วมากนะคะ อือวาดเองซั่ว ไม่เป็นไรค่ะ วาดเฟยยังได้นะ วาดเฟยได้แต่ว่าวาดไม่เหมือนจริง ไม่เป็นไรค่ะ คุยเรื่องเกม Yandere หรือว่ามาคุยเรื่องอันนี้เนี่ยแม่ช่างเถอะ เราก็ปล่อยรอแล้วล่ะไปแล้วก็ช่วยไม่กดเหมือนเดิมนะคะ
Oh, this you.
อืมอืมอืมไม่ชนจิตบักจะ <coughs> เดี๋ยวยันในเล็กก็อัปเดตใหม่แล้วแหละวันที่หนึ่งมกราเดี๋ยวก็อัปแล้วเออชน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 เออพูดภาษาอีสานไม่เก่งนะคะ คือไม่อยากพูดแต่มันก็เตะปากไปพูดเองค่ะ เป็นไปได้นะถ้าอัปเดตใหม่มาไปดูมาแล้วก็สวยดีนะ เอิ่ม อะไรนะ เออโอ้โหกระโปรงเปิดเลยนู่นหน่อยโอ๊ยเย็ด เจอแล้ว วาร์ปเลยวาร์ปเลย วาร์ปเลยนะคะ ไอ้กดเพชร ทำไมซั่วจัง ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ ความซั่วงี่เง่าสติแตกของเรานะคะ โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะเราจะไม่เสียเวลากับเรื่องนี้เราจะเอา วันนี้นะคะ เราจะ ไม่ <coughs> มั่นใจนะว่าพามิกูกลับบ้านหรือเปล่า คือเพื่อนเราทำได้แต่เราทำไม่ได้ไงใช่ จบ นะคะ วันนี้มีไหมอุ้ยมีเทปไม่เอาเราต้องการหนังสือ หนังสือนะ หนังโอ้จะจะอะไรนะโอ้เทปไม่เอาค่ะฉันเอาหนังสืออย่างเดียว หนังสือเจ้า ที่จริงฉันไม่อ่านนะฉันไม่ชอบอ่านหนังสือ โตมาที่ฉันไม่อยากอ่านเลยเบื่อหนังสือ <laughs> แล้วก็ไม่ชอบเรียนวิชาภาษาไทยด้วย ภาษาไทยมันน่าเบื่อแต่ว่าเป็นหลักภาษาที่โอ๊ย อะไรอะอะไรอะอุ้ยเมื่อกี้เจออะไรอะ อะไรกลมๆอ๋อลูกบิดประตู อุ้ยนี่ไงโอ้โหเจอสักที โอ้โห น้องสาวจ๊ะทำไมสวยจัง <laughs> มีป่ะ มาตรงนี้ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะเราจะเสียเวลากับการ เอิ่มการหาหนังสือนะคะ โอ้ยหนังสือทำไมหายากขนาดนี้ อ้าวสไนมิกูอยู่ไหนอะเขาจองไว้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ เออไม่รู้ฝรั่งเขามานะคะคือเขาก็บอกว่า ฆ่าคนหนึ่งแล้วมันจะมีอะไรวะเอิ่ม เอิ่มอะไรนะ ตำรวจอะแต่ว่าเราตั้งกล้องไม่เป็นอะดิ ตั้งกล้องไม่เป็นอะเออกากมากฉัน เออจะลองไปหา อันนี้ดู Yandere อะไร เธอมาวิ่งแข่งกันเปล่ารู้ไหมวันนี้เราวิ่งได้ วันศุกร์เราวิ่งเราวิ่งได้ที่หนึ่งนะ รู้เปล่า เพราะเพื่อนปวดขานี่แหละเพราะโชคดีนั้นที่เพื่อนเจ็บขาคือ พอเพื่อนมันหายดีแล้วไปวิ่งกับมันแพ้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวละที่ที่ที่มันปวดขา วันเป็นวันเป็นวันโชคดีของเรานะคะส่วนมันก็เป็นวันที่ โชคร้ายของเขานั่นเอง โอ้ยถ่ายเกงในพวกเธอได้ไหมเนี่ย เออคือว่าถ้ากดตัวอะไรนี่แหละเอิมอีนี่จะขยับได้นะคะลองกดมั่วๆก่อน กดมั่ว โอ้กดมั่วไม่ต้องแป้นพิมพ์ละ ดิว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 กดมั่วไม่ต้องแป้นพิมพ์ละ โอ้ทำไมซั่วจังลืมไม่ได้เลยมันกดตัวอะไร เออว้ายกดมั่วกดมั่ว ช่างเหอะ เรา เอิ่ม อะไรล่ะนี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เราโหลดมาเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ หรือว่าต้องยาวอีกว่าผม เออ ยาวนิดนึง ปึ๊บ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 ทุกคนคงเคยดูเรื่อง Cavity Fall กันนะคะ มันเป็นตัวอะไรนี่นะที่ เป็นอะไรเป็นตัวในการ์ตูนอะแฟนซูดนี่ไงคะตัวนี้ค่ะ ไปหาโหลดมานะคะ เห็นว่าสวยดีก็เลยโหลดมา มันชื่อตัวอะไรเออทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่จังนะคะ เสริมนมกัน ดูในการ์ตูนนมมันใหญ่นะคะ แต่ว่าพอชีวิตจริงมันเล็กจัง ปิ้วไปเรียนกันเลยวับวับ ฝึกวาบอยู่นะคะ อัพ biology แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราอัพเคมีดีกว่า เคมีจะดีกว่า กดอะไรนะ ไอ้ที่มันเอิม เหลือเลขศูนย์ อะไรเดี๋ยว อาจจะ คุณครูคะ วางไม่เป็นค่ะ โอ๊ย เอ๊ะทำไมสีชมพู โอ้โห คุณพระคุณเจ้า คุณพระ อุ๊ย โหเราเราเราก็ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ถ้าน่าเบื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือ ไม่ได้แคสนานนะคะ เกมนี้ มันเลยแบบ ไม่ไม่ค่อยมีสัญชาตญาณ ในการแคสนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก่อน <coughs> แต่เสียงรอแต่เสียงรอนะคะ แต่เสียงรอ เลือกก่อนเสียงอะไร โอ๊ย ชักช้าไหลเธอ ขึ้นมาเร็วหน่อยสิ เฮ้ย โอ้โหคุณพระ ว้าย พวกเธอ โอ๊ย พวกนี้ไม่คุยกันแล้วหรอ ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันคุยไม่ได้หรอก อีบ้า ดูกูแทงเลย เฮ้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะแทงเลย อืม
You haven't been acting like your usual self lately.
นี่ฉันสงสัยจังเลยทำไมเธอถึงมาโรงเรียนสัตว์ ทุกวันเลยมีมี
Is something bothering you?
อะไรหรือเปล่า
Oh,
ก็เออมัน
well, it's nothing.
มีมีอะไรหรอก เธอบอกฉัน
If you don't want to talk about it, that's fine.
ได้นะไม่เป็นไรแต่
But remember,
พวกเรา
I'm your friend, and I've never judged you for anything.
เพื่อน เธอนะและ ฉันรับฟังทุกอย่างเลย
I
ฉัน
guess there's one thing I want to talk about.
ฉันมีเรื่อง นี้อยากจะ บอก ฉันฟังเอง
I'm listening. Ever since my mom died,
ตั้งแต่ตอนที่แม่ตาย
my dad's been drinking a lot.
พ่อของฉันก็ดื่มเหล้า อย่างมาก
Sometimes,
บางครั้ง
when he's drunk,
เออเขาเข้าไปในห้องของฉันและ
he comes into my room and... Uh,
เอ้ยฉัน ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วอะ
forget I said anything. I really, really don't want to talk about it.
ฉัน ฉันไม่อยากจำด้วย
What?
ว้าย
That sounds really serious.
มันคงซีเรียสมากเลยนะ
What does your dad do?
พ่อจะทำอะไรนะ
Look, I said I don't want to talk about it.
ฟังนะฉันไม่อยากจะบอก อีกแล้วโอเคนะ
Just leave me alone, okay?
ลืมไปเถอะนะ โอเค
You don't have anything to be ashamed of.
แต่เธอบอกฉันได้ นะฉันเป็นเพื่อนเธอ ฉันรับ ฟังทุกอย่าง
Just tell me what's wrong.
เลย
I'm not gonna say anything else.
ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้ว ว่า หยุดเถอะหุบปากไปนะ
Please just drop it.
โอ้ว้ายยักโอ้โห เธอมาสบโยสปินมีไรเราในแถวนี้จ้ะ โอ้ยพวกเธอ ฉันรู้แล้วจ้ะว่ายี่ม่วงแอบมีกิ๊กกับใคร อือหือมันจะเป็นเด็กขายตัวเสียตัวให้กับพ่ออีกนะคะ กิน ม่วงขอขอช็อตนึงอะ ช็อตที่โดนหน้าขอช็อตนึงม่วง ช็อตนึงก็ดีนะโดน ไม่ <laughs> ต้องเป็นยูสปินบีไลเราแบบมิกุ ขอช็อตหนึ่งโอ้โหแกก็กลับมาบ้ากันเหมือนเดิม โอ้ยม่วง แกอยู่นิ่งๆได้ไหม เย้โดน ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวเราให้มันไปกันให้มันไปกันแล้วเราก็มาหัวเราะคนเดียวตรงนี้ค่ะ <laughs> ฉันรู้ความลับเธอแล้ว <laughs> อย่าคิดไปไกลแล้วกันนะ เรื่องที่ยายม่วงทำที่เรื่องที่พ่อยายม่วงทำอะไรกับม่วงแต่ว่า ไม่อยากพูดหรอกเรียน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 
Please try to make it to class on time.
ได้โปรดเธอช่วยมา
Take your seat.
เออ ฉันแปลไม่ทันจ้ะ แม่งกิจเกียรติสามแล้วฉันยังจะมีหน้ามาแปลอีกเหรอตายแล้วตายแล้ว อย่าอย่ารู้เลยนะคะเกรดสามค่ะอย่าสนใจค่ะเกรดสามจุดห้าค่ะ เกรดเกรดสามจุดห้า ไม่ควรภูมิใจนะคะ โอ้ยทุกปีอ่ะอังกฤษฉันได้สามจุดห้าโอ้ยอนาถาแบบนี้อย่าเรียนเลยดีกว่าภาษาอังกฤษอาจจะ อาจจะ วันนี้เราจะมาฆ่าม่วงในห้องหรือว่าฆ่าเหมือนเดิมดีกว่านะคะ ฆ่าเหมือนเดิม ดราม่าครับ ในห้องดราม่าครับ มีถุงมืออยู่คู่หนึ่ง ฉันก็มีโดมาใส่ แปลงตัวเป็นแมวเป็นแมวเป็นแมวปลอมตัวเป็นแมวสิอย่าปึกสิไม่ดีกว่า อย่างนี้ perfect แล้ว มาเราเกลียนเรานะคะ ว้ายตายนึกว่าเห็นนึกว่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็น ทำไมนานจัง เร็วๆอีม่วงชักช้าอยู่ได้ไปแฟบอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรเนี่ย อืมไม่ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แกได้ตายแน่ สวะเอ้ย โอ้ยลืมไปหัวเราไม่ได้นั่งอยู่ รองเท้านี่มันเหมือนกับว่าทาสีทับยังไงไม่รู้อ่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เร็วสิฉันรอนานแล้วนะ เสียงอะไรอ่ะ ห้องห้องห้องโอ้เสียงหมานี่เอง โอ้โหว้ายว้าย โอ้โหอีม่วง แกจะเล่นซ่อนแอบกับฉันใช่ไหม อืออีบ้าเอ้ยเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับทำไส้อย่างนี้เลย โอ้ ระวังให้ดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีดอันไหนเนี่ย โอ้โหยงง ขอบอกเลย ทิ้งไปสองมีดแล้วกัน เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเขาจะรู้ว่าเรานี้ นุ้ยทำยังไงดีอะ ตายซะเถอะ เปิดเปิดเปิด สมน้ำหน้าแกชอบพี่พี่กับฉันงั้นเหรอ อ๋อเกือบลืมไป ถ่ายให้อินโฟจังดูดีกว่า อินโฟจังอ้ายกดผิด โอ้โหถ่ายเท้าฉัน อินโฟจังเท้าฉันสวยนะจ๊ะ เสียงนี่ ทำดีมากแต่ว่า เธอไม่ควรส่งรูปนี้มาฉันอีกรอบด้วยกัน ทำงานดี เดี๋ยวฉันจะได้ตังค์ไหมเนี่ย ข้าทำงานดี ชิคนบ้า เราก็จะมาสู้สภานักเรียนกันนะคะ เดี๋ยวก่อนเราค่อยสู้ วันอังคารเราค่อยไปสู้แล้วกันดูว่าจะชนะไหมคะ ดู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 โอ้ยช้าขนาดนี้ไม่รอเลย ดูดู เดี๋ยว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 คลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ The Sims นั่นเองค่ะ คือว่า สร้างตัวไม่สวยนะคะสร้างตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ต้องขออภัย ไปล้างคราบเลือดออกดีกว่า จึ๊บจึ๊บ ปุ๊บ ล้าง ผมนี่อยากอยู่ในเหตุการณ์นี้เลย เฮ้ยสะบึ้มเฮิมมากอย่าคิดเลยจ้ะ จึ๊บอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันชดเอิม ว่ายน้ำทำไมต้องกดตลอดเลยชุดนี้ เฮ้ย คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยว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  กด อา อ้าว ดีเลิศเลยโอ้โหชนอีกอือหือ เราก็จะมา อืม นี่ ยังไม่พออีกเหรอคะรุ่นพี่จะเธอยังชอบของยันเดเละอีกเหรอคะ ไม่พอหรอก หลายคนยิ่งหรอ ไม่เข้าใจกับหมูเธอเลย เท้านี่ เข้าใจเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามีดอันนี้เราทิ้งไปด้วยทิ้งไม่ได้ด้วยนะคะ เอากลับบ้านเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่แคร์ ใช่ไหม เก็บตายแน่ ถ้าเราอยากให้อัปเดตใหม่แบบเป็นมือนะคะ สาธุขอให้รอดขอให้ใช่กันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่แปลนะคะแปลแปล ตำรวจได้มาที่โรงเรียน ตำรวจได้พบศพของ อ่านไม่ออกนะคะชื่อ ตำรวจได้เจอมีดที่อยู่ข้างศพ และพบว่ามันเป็นเลือดของ คนตำโอ๊ย <coughs> ตำรวจก็ได้ค้นพบลายนิ้วมือของโคโคนะฮารุกะนั่นคือ โคโคนะฮารุกะได้ถูกจับโดยตำรวจ ตำรวจได้สอบได้สอบปากคำยาดิเละแต่ก็ไม่สามารถ ถามถึงคดีนั้นได้ ไม่เข้าใจปะ ตำรวจก็ได้ปล่อยไป แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนกลับบ้าน ยันดีเละได้ตามรุ่นพี่กลับบ้านอย่างปลอดภัยและเธอก็ได้กลับบ้านของเธอ ถึงแม้ ฉันจะพากไม่เก่งแต่ฉันเล่นเกมเก่งนะจ๊ะ มั้ง โอเคอันนี้เราไม่ได้ อ่านเล่มนี้เลยอ่านเลยอ่านเลยเดี๋ยว เอาไปอ่านไม่ได้อ่ะ อ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่มต้องเลเวลหนึ่งเหรออ๋อเราเราไม่มีเลเวลนะคะไม่เป็นไร วันนี้เออไม่รู้ว่าจะงั้น สภานักเรียนค่าคลิปหน้าแล้วกันเนาะอืม คลิปนี้ขอเก็บหนังสือก่อนแล้วกัน อุ้ยนี่ทำไมชุดมาเลยนี่นะคะสวย รุ่นพี่คะ ฉันได้กำจัดลุงมาสองคนไปแล้วล่ะ ฉันชอบรุ่นพี่สองคนเหรอ ลุงบอกชอบทั้งสองคนแต่ว่าก็ตายไป วันนี้เราจะมาทำอะไรดีเนาะแต่ว่าสมุดก็หายากนะ สมุดหาจากไหนอ่ะถามจริงหาไม่เจอเลย ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็หาเจอนะ ช่างเถอะวิ่งดิยัน ยันน้อยมีขาไหมเนี่ยมีขาไว้ยันไม่ใช่ ไม่มีอ่ะ เออแต่ว่าบ้านยันดีเลยมีเทปวิดีโออยู่นะตอนที่เล่นกับเพื่อนที่จริงไม่ได้เล่นกับเพื่อนหรอกสอนมันเล่นนะคะ ฉันอยากรู้จริงๆว่าล็อกเกอร์นี้ไว้ทำอะไรอ่ะเออมันเป็นของยีม่วงอ่ะฉันไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร มีอะไรไหมเนี่ยไม่มี มาดูในห้องน้ำก่อนเผื่อมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะคะ มามาแบบ สำรวจเล่นๆนะคะโอ้ชนชนชน เดี๋ยวเปลี่ยนขอเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มก่อน ดูซิว่าชื่อของ น้องโกดี้นะคะจะเป็นยังไง เอ่ม เอฟ สาม นี่แหละ หลับตาไปก่อนยังไม่ลืม ยังไม่ลืมหนึ่งสองสาม ปกติอ่ะเฮ้ยโกดี้จัง จำไว้นะโกดี้เธอไม่ได้เฟยฉันหรอกเอ๊ะใช่สิสุดอย่างนี้คือเอ้ยช่างเถอะ นี่ อยู่โรงเรียนนี่นะ จักอะไรนะคะตัวนี้นี่กรี๊ดทั้งทั้งครั้งทั้งทุกครั้งเลย มันเกี่ยวอะไรกับเกม Yandere ที่สุดอย่างงี้ ช่างเถอะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนผมมาเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกผมทรงนี้ก็สวยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฉันมาตรงนี้ทำไมเนี่ยฉันจำไม่ได้อะ ทำเล่นๆแล้วกัน เออฉันจะเข็นออกไป โอ๊ยไม่ต้องหรอกเข็นไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยยันน้อยเข็นไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้ อึ๊บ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  โอเคเสร็จแล้ว โอ้โหชนจ้า ปึ๊บปึ๊บ เอาไว้อยู่ไกลมากไปใกล้ๆดีกว่า อ้าว ทิ้งไม่ได้นี่ไง เก็บไว้นะคะเป็นที่ระลึกไว้ว่าเราจะฆ่าคุณ วันนี้เราจะมาฆ่าเยมิโดริกันนะคะ มิโดริไม่ได้ทำความผิดอะไรแต่ว่าเห็นสีเขียวเขาเยอะเกินไปคือเราชอบสีเขียวอะเดะ อะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนนี่ทำไมอ่ะเฮ้ยชุดนักเรียนไทยโอ้โหกลับไป ฆ่ามิโดริกันดีกว่า เฮ้ยตอนไหนดีอะเก้าโมง ตอนนี้เลยเหรอ เลื่อนเวลาแล้วกันเนาะ โอ้โหจะได้กดโอ้โหไม่ได้เลยนี่มนนจับแล้วนะคะ ตอนแปดโมงเลย แปดโมง เร็วสุดๆ มันเร็วสุดๆของแกแล้วเหรอเนี่ย วิทานทำไมเธอต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ เหมือนเธอว่าเธอนั่งจ้องโทรศัพท์ยังไงไม่รู้นะคะ นี่ยันยินเลเธอทำอะไรอ่ะโอ้โห พวกแกเพิ่งมาเหรอเนี่ยกลับไปเรียนได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบโมง โอ๊ยเดี๋ยวไม่ดูดีเห็นนะคะเราต้องไปตีสนิทกับนางก่อน แน่ทำไมไม่โดริเขาเปลี่ยนสีผมอ่ะ ไม่ใช่เปลี่ยนสีผมสิเปลี่ยน ผม แกโอ้โห มิโดริ เธอทำอะไรมิโดริอย่ามิโดริงี่เง่า เกลียดแกจริงๆเลย มิโดริ เดี๋ยวนะ ในที่สุดนางก็เข้ามาได้ โอ้โหเท้าฉันเปื้อนเลือดด้วย ยังมีเวลาอีกมากมายให้เราไปเรียนนะคะ เหมือนกับเพื่อนดิเรจังคนนี้โดดเรียน เพื่อไปฆ่าใหญ่สวะมิโดรินะคะ เอาสีเขียวฉันไปเธอก็รู้ใช่ไหมฉันชอบสีเขียวแค่ไหน You spin me right round baby right round โอ๊ยไม่หมุนน่ะ ไม่เจ๋งเลย เดี๋ยวดูสิอยู่ไหน น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เหรอมั้งเราว่า ตรงไหนว่าคลิปฉันยาวไปเนี่ย โอ๊ยอยู่ไกลเลย ไกลมากๆนี่ โอ้โหอย่างไกล อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหยากจริง อยู่นี่แหละ อย่าไปไหนล่ะ ห้ามเดินไปไหนนะ ไม่ได้เดินไปไหนหรอกฉันตายแล้วทำไมแกยังพูดได้ล่ะแอะ ไปเรื่อยๆตามฉันมา แกนี่มันก็ยุ่งยากจริงนะ เอาสีเขียวฉันไปยังไม่พออีกหรือไง ไอ้โง่เอ้ย ไหนดูสิถังขยะ โอ๊ยทำไม โอ้โห ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ อีโง่ โอ้ย สรวจสรวจไปแล้วกัน โอ้ยสงสัยว่าใช้กับอีม่วงทำไมตะก่อนฉันยังทำได้เลยอ่ะโอ้โหทิ้งไว้นี่กันทิ้งไว้เลย แล้วไป เรียนกัน ไม่เอาอ่ะไปค่ายสภานักเรียนดีกว่าไปค่ายหมดทุกคนเลย เออแล้วก็มาเล่นวิ่งไล่จับคุณครูนะคะ ฉันจะฆ่าหมดทุกคนนี่แน่
What are you doing?
เธอทำได้ยัง ไง
Put that down immediately!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You'll be expelled for this.
โอ้ไม่นะ
Wait.
เออ ตึบตึบตึบ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรไง ไม่เป็นไรหรอกยันเดแระยังไงพวกเราก็ชนะเพราะพวกเราจะมาฆ่าทุกคน ไม่ใช่มีดนะจ๊ะเมื่อกี้เกือบหยิบ โอ้ยยังไงเนี่ย ฉันน่ารักจ้าจะมาดูทุกคนด้วยความน่ารักของฉันนี่แน่ นี่ พอใครมาขายหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาฆ่าให้หมดใครมาฆ่าให้หมดใครมา ฆ่าให้หมดใครมาฆ่าให้หมด ไปเลยค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคตาย ไม่มีใครเห็นโอ้โหยวี่กับเวียหัวแดงมันรอดไปได้ เออแกทำได้ยังไง โอ้โหท่าโปรดโคตรเท่ โอ้ยพลาดไปตัวหนึ่งนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่ทำ ตายไปตัวหนึ่งนานเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะไปฟ้องครู ไม่ได้ค่ะเราต้องฆ่าคุณครูไม่งั้นทุกคนก็จะเห็น เฮ้ยไม่เอาครูรุ่นพี่เห็น ตายอุ้ยรุ่นพี่เกือบเห็นนะ บอกแล้วว่าคุณครูจะเห็น อะไรอ่ะกลัวหัวสั้นนี่เหรอจ๊ะ
No, it can't be. No, it can't be.
แกก็ตายตรงนี้แหละ ทุกคนในโรงเรียนนี้ต้องตายให้หมด ไอ้ไอ้แคนบีแคนบี เฮ้ย โอ้ฉันเห็นนะจ๊ะประธานนักเรียน ที่มาแกล้งแกได้ อ้าวคุณครูคะครูติดบั๊กใช่ไหมคะ ใช่เลยจ้ะ ไม่แต่ครูห้องตัวเองก็ไม่เว้น โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ครูคะหนูมีของขวัญให้ครูด้วยนะอะไรเหรอจ๊ะความตายไง โอ้ยเป็นของขวัญที่ดีมากเลยจ้า ไอแฟรี่ แก นี่ โอ้โหไม่โดนด้วย อุ้ยรุ่นพี่เกือบเห็นฆ่ารุ่นพี่ด้วยนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เว้นแม้แต่รุ่นพี่นะคะ นี่มั่นใจนะว่าทุกคนในโรงเรียนตายหมดทุกคนหรือยัง แต่ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ้าหนูน้อยคนนี้ด้วยนะคะหนูน้อยไหน แป๊บนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ